อ่าสวัสดีครับ นี่ไงได้งานแล้วครับ Reservoir Reservoir World Tank Reservoir ไปครับ ไปที่อะไรวะเนี่ย โคโวล่า ไปเลย รัสเซีย ไม่ใช่รัสเซีย ฟินแลนด์ อ่า ไหน ไปรับที่ไหน ยี่สิบสี่ไมล์ my god ตรงไหนวะ ใกล้บ้านเหรอวะ เออ teleport ไปบ้านก่อนนะล่ะ ไปบ้านดีกว่า ใกล้กว่าเยอะ นี่นี่นี่ ต้องเช็คของเรามันมี teleport สองที่ไงมีทั้งบ้าน มีทั้ง มีทั้ง garage กับมีทั้งไอเนี้ย ทั้งไอ teleport แบบธรรมดานะ Quick Travel บางทีก็ garage ใกล้กว่าแล้วก็ teleport garage โอเค อันนี้เจ็ดไมล์ ฟินแลนด์ว่ะชอบว่ะ ชอบฟินแลนด์ มันถนนมันขับง่ายนะ มีเส้นเหลืองด้วยฟินแลนด์เนี่ย นี่เห็นไหมพูดปุ๊บก็เส้นเหลืองปั๊บ <laughs> เหมือนของ ยู เอส เลย ยู เอส ก็เส้นเหลือง แต่ ยู เอส มันมันตีเส้นเหลืองแบบธรรมดา มันตีแบบเหมือนทั่วๆไปไงแต่ของยุโรปอ่ะมันไม่ค่อยมีเส้นเหลือง เส้นเหลืองเลยถือว่าแปลกเลยสำหรับยุโรป เพิ่งเห็นที่เดียวนะที่เท่าที่วิ่งนะ แต่แต่ยังวิ่งไม่หมดทุกทุกประเทศนะ แต่ว่าที่เล่นมาเนี่ย เห็นแค่ฟินแลนด์นะขณะนี้ ปั๊บ มาลด มาลดเลยเพื่อน อ่าร้อยห้าสิบเอ็ดไมล์ครับ เลดัส โย แวบ เงียบกิ๊บ เสียงเครื่องนี้เงียบกิ๊บ แป๊ะ อ่า สองหมื่นสี่พัน ปอนด์ครับ Reservoir Tank ไปส่งที่ Tampere นะ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ เวลาให้เรา สิบหก ชั่วโมง เพราะว่าบวกนอนด้วยครับ ถ้านอนไปจะเหลือแค่ เจ็ด ชั่วโมง ก็เยอะอยู่ดี <laughs> มันคำนวณให้เราวิ่งประมาณ สี่ ชั่วโมงถึงอะ เหลือ เจ็ด ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะ โอ้ย กำแพง เอื้อ ขอออกหน่อย มีรถมาไหม ไม่มีครับ ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์นะ เดี๋ยวเช็คตำแหน่งที่วิ่งหน่อย ทำไมเราไม่ไปวิ่งไอ้ข้างบนที่มันยังไม่ Explorer วะเนี่ย เราวิ่งไปวิ่งมาแม่งวิ่งอยู่เส้นเดิมหมดเลยเนี่ย เนี่ยเส้นนี้ยังไม่ Explorer เลย ส่วนใหญ่เรารับงานงานไม่ก็ให้วิ่งแบบเมืองที่เราเคยไปแล้วนะ แปลกดีเหมือนกัน ไอ้เมืองที่ยังไม่ได้ไปมันก็ไม่ให้ไป <laughs> วิ่งวนอยู่ เออ วนอยู่เมืองที่ไปแล้วอะ ไปแล้ว เดี๋ยวไว้แบบสุดท้ายแล้วพอเราจบหมดแล้วไง จบ achievement หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยวิ่ง Explorer ต่างหากก็ได้ ไม่รีบ ไม่รีบ ยังไงซะอีกเยอะครับ วิ่งอีกหลายรอบครับ อันนี้ก็สิบรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีอีกห้ารอบ มันจะมี achievement บอกว่าให้วิ่งจาก เอ่อ อะไรนะ คาลินเกต ชื่ออะไรวะ คานิงลินเกตอะไรอย่างอะ เออ นั้นวิ่ง วิ่งอะไร เออ คาน คานินลินกาดปะ อะไรอย่างเนี่ย จากนั่นแหละครับ จากเมืองนั้นนะ ให้วิ่งไปในรัสเซีย ปลายทางให้เป็นรัสเซียด้วย แล้วก็เมืองไหนก็ได้ที่อยู่ในรัสเซีย ให้วิ่ง ห้าเที่ยว เออ นั่นก็น่าจะไกลนะ เพราะดูระยะทางแล้วมันอัดแต่ละอันแต่ละอันแม่งแบบประมาณ แปดร้อยไมล์อะ เฮ้ย โอ้ การ <laughs> การเลนหนึ่ง ประมาณแปดร้อย เอ้ย ไม่ใช่แปดร้อยไมล์ แปดร้อยกิโลแต่เอา quest นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มัน มันยากกว่านะ เราเอา เราเอาอันยากกว่าก่อน ไป ออกเลย อู้ นี่แล้วก็ดูซิว่าจะแซงได้ไหม อ่ะ ไอ้นั่นแม่งจะเลี้ยวอีกแล้ว อย่าเลี้ยวบ่อย โอ้ยจอโคตรชัด คันนี้คือเสียอย่างหนึ่ง <laughs> มีเสียทุกอันเลย ความจริงเกือบดีแล้ว แต่มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตีสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้ อันนี้คือจอก็ชัดใช่ไหมจอตัวเลขตัวใหญ่ชัด แล้วก็บอก บอกน้ำมันที่เหลือบอกระยะทางที่วิ่งได้ คือบางคันอ่ะมันไม่ได้บอกระยะทางที่วิ่งได้ แล้วก็ไม่ได้บอกน้ำมันที่เหลือ แต่มันจะบอกว่าน้ำมันที่ใช้ไปกับระยะทางที่วิ่งไป มันบอกอย่างนั้น แต่เราต้องการอย่างเงี้ยต้องการแบบน้ำมันที่เหลือด้วยคำนวณง่ายไง มันจะเติมไม่เติมเนี่ยนะ อ่าตรงเนี้ยคือดีละ ตัวเลขใหญ่ถูกต้อง แล้วก็เสียงเครื่องเบานี่ก็ถูก เสียงเดียวคือนั่นแหละไอ้ไฟที่มันกระพริบกระพริบข้างๆรถอะที่มันเป็นเหมือนไฟอะไรวะเขาเรียกอะไรวะที่มันกระพริบกระพริบอะเออไอ้คันนี้มันไม่มีให้แต่งนะ คือสแกนเนียมีแต่ว่าไม่ไม่ใช่รุ่นนี้สแกนเนียน่าจะเป็นรุ่นรุ่น S กับรุ่น R มั้ง S กับ R ธรรมดามี แต่รุ่นนี้ไม่มี เออแต่ถามว่าสำคัญไหมก็ มันก็ไม่ได้สำคัญมากแหละ แต่มันก็เท่ดีแค่นั้นเอง เท่ตอนมืดนะ ถ้าตอนสว่างมันก็ไม่ได้มีผลอะไร เออ ก็ มันอาจจะแบบช่วยนิดนึงตอนที่เราแบบเราว่าเราวิ่งเข้าไปในเส้นที่มันมืดๆ แล้วก็เป็นไซต์งานดึกๆเงี้ยไปคันเดียวอะอย่างนั้นอาจอาจจะได้ประโยชน์เพราะว่ามันกระพริบด้านข้างด้วยไงเห็นระยะ แต่ถ้าวิ่งในเมืองอย่างนี้ก็คงไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แตรก็ดังดีครับ เครื่องยนต์เงียบ ไฟสวยครับ ไฟแบบไฟเลี้ยวสวยนะไฟเลี้ยวชัดเจนเนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว Streamline นะเจ๋งละชอบละ <laughs> ใช้ Streamline เดี๋ยวว่างๆเอาไปขับวอลโว่บ้าง ตอนนี้เอาสแกนเนียไปก่อนนะ มีหลายคัน สแกนเนีย สแกนเนีย สองพันเก้า อาร์ แล้วก็เจ๋งครับ ข้างหน้ามีที่นอน สองชั่วโมง เรานอนได้นะ นอนได้รอบหนึ่ง หรือจะไม่นอนก็ได้ น้ำมันเหลือแปดสิบสี่แกลลอนนะวิ่งได้อีกสี่ร้อยไมล์ เติมหรือไม่เติมก็ได้ เที่ยงคืนละ <laughs> เที่ยงคืนแล้วฟ้ายังแดงๆอยู่เลย โอ้ยโอ้ยรถรถเยอะเว้ยเฮ้ยซัมมอนออกมาเต็มเลย เอาไงพี่ มันเห็นโล่งเกินไปแม่ง ซัมมอนรถออกมาจากซอยเลย ป๊าบ เฮ้ยข้างหน้ามีไฟเว้ย ใครทำอะไรวะ ป้ายอะ อ๋อ อันนี้ป้ายบอกทาง แทมเพเล มันอ่านว่าทำไทม์เพเร่ ไทม์เพเร่ ฟ้าโอ้โห ถนนโคตรสวย เอาไว้โชว์เลยนะ ทำทำโชว์ สร้างโชว์เลยถนนนี้ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ เหมาะในการแข่งรถ เฮ้ย ซอยไหนวะ ซอยหน้า อืม ขวาว่าง ฟ้า อือหือ ถนนสวยนะเนี่ยที่นี่ ชอบถนนเหมือนกัน ทางตรงเราจัดไปสักแปดสิบ <laughs> ขึ้นไฮเวย์นะ ไฮเวย์เรากดไปแปดสิบเลย แต่อันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์เวย์ ก็โอเค ได้อยู่ เฮ้ย โอ้ ไอเอื้อแม่งจนได้ ชนได้ โอ้ย โดนตัดหน้า ที่เราวิ่งวิ่งอยู่ทำไมมันออกมาปาดหน้าเราเราเราได้วะ โอ้ย เอ ไอ แม่งปาดหน้าเฉย ของพังแล้ววะโหหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิ่งอยู่เลนนี่นะเมื่อกี้เราวิ่งอยู่เลนซ้ายนะเลนเลนเร็วนะ เออแม่งออกมาปาดหน้าเฉยเลย มันไม่มองรถเลยว่ะออกแบบปุ๊บเลยโอ้ ไฟเฟยไม่เปิดเลยแม่งจิ้มโป๊ะ เดี๋ยวทางมาเองเลยเนี่ยจิ้ม จิ้มไปก่อนเดี๋ยวทางมาเอง โอ้ยมีกล้องหน้ารถไปเนี่ย เรียกประกันเนี่ย บางทีก็ต้องเผื่อ เอ ไอ นะเผื่อความเร็วไว้สักนิดนึงเผื่อ เอ ไอ แม่งอย่างเงี้ยขับอย่างเงี้ย เบรกไม่ทันเลยวิ่งไปแม่งออกปุ๊บแบบตัดหน้าอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลยนะ เข้าวงเวียน วงเวียนวงเวียนวงเวียน วงเวียน โอ้ไฟสว่างมากไฟเรานะจิ้มโอ้โหส่องไปเลย เต็มเหนียวครับ เนี่ยไฟเราแม่ง เต็มเหนียว <laughs> ยิงไปนี่เละ ตาบอดแน่นอนวิ่งสวนมานี่ถึงกับตาตาพร่าเลยครับ โอ้โหไฟสุดจัด ยิงไปนู่นนะครับ ยิงโลกนี้ไปโลกหน้าเลยครับ นี่ถึงแล้วอันนี้ป่าวะ มันโล่งๆแปลกๆวะ Enter Yo อ่านี่ทางนี้ เลน่าล็อกกิสติก Yo ขอถนนเลยละกัน โอ้รถ แหวบ โอเค ตรงนิดหน่อย เย่ ตรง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 อ่าสวย อือหือ ถ่ายรูปก่อน เจ๋ง จัดไป นี่เลย บ่ายสามนะ แสงเข้าดีมาก streamline ครับ streamline ของแท้ แปะเข้าไป ดอกที่สองนะ โย่ โอ้ ง่ายมาก <laughs> Achievement นี้ถ้าจะง่ายเว้ย โอเค สองรอบแล้วว่ะ แต่ต้องส่งสิบรอบนะ สิบรอบนับเป็นหนึ่ง achievement อืม โอเคครับ จบไปอีกหนึ่งงานครับ เจ็ดร้อยสามสิบแรงม้าเนี่ยเขียงล่าง